คุณว่าไงครับคุณบัญชา
ว่าไงนะครับท่าน
คุณไม่ได้ฟังเลยเหรอครับ
ครับฟังครับท่าน
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ได้เป็นต้องยืนใกล้ผมขนาดนั้นครับผมไม่ได้อยากอยู่ใกล้พวกคุณ วันก่อนคุณยังเป็นหน่วยงานกับองค์กรอยู่เลยไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงไปใส่ชุดตระกูลแล้วล่ะ
อืม ก็ เรา
คุณเทียสครับ คุณเลขาถามเทียสหน่อยครับว่า เขาใส่ชุดพวกนี้ได้ไง เนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้ครับ ผมขอความจริงนะ คุณบัญชาผมขอไฟล์กล้องวงจรปิดที่ โรงน้ำชาหน่อยครับ
ครับท่าน
ส่งให้กับเลขาเลยครับ
ก็พี่อยู่ในห้อง พี่ต้อง
คุณบัญชาช่วยสอนมารยาทในการเข้าห้องนี้หน่อยครับว่าควรปิดอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดอะ เดินไปสอนเขาทีละคนนะครับ
อย่าเล่นเครื่องมือสื่อสาร
สอนให้ผมได้ยินด้วย
อย่าเล่นเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะครับ คุณผู้หญิง
โอเคค่ะ
ครับ มาบริเวณนี้ห้ามใช้เลย
เอาตัวลงไปใต้ดินครับ คุณบัญชาตัวเขาลงไปใต้ดิน
ครับท่าน
เขาไม่ได้ทำครั้งแรก
เชิญครับคุณผู้หญิง
มีใครพูดได้ไหมครับนอกจากคนเมื่อกี้คุณที่ปรึกษานี่ใช่ไหมคุณอะไรนะ
ไม่ฉันมาพูดหน่อยสิพี่ไม่ได้อยู่อะ
ค่ะชบาแก้วค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญผู้แทนเขานะครับเดี๋ยวรอข้อมูลจาก ทีเอสก่อนนะ
ไปเรามาอีก
อันนี้เขาแจ้งมาว่าเหมือนทางสี่ตระกูลจะ ด้วยจำนวนคนแล้วก็ กำลังใจจะไม่ไหวครับทางเทียสเลยสั่ง วิสทีเลียให้เข้าไปช่วยเหลือและห้ามมีการถอยเด็ดขาด ถ้าถอยก็จะโดนค่าปรับจำนวน100 ล้าน แล้วก็ทางเทียสแจ้งมาว่าเหมือนเขาจะขอวิสทีเลียขอกับเดอะไวท์เฮาส์ครับ ขอให้ วิสทีเลียเนี่ยอยู่ภายใต้คำสั่งของ ทีเอส ทางเทียสก็เลยสั่งให้วิสทีเลียเนี่ยไป ช่วยเหลือ ก็จะ ยื่นข้อเสนอให้ว่าถ้าทำสำเร็จ จะยกหนี้ให้แต่ถ้าทำไม่สำเร็จก็จะโดน 100M โดย ห้ามถอยด้วยครับ
คุณจะยืนขวางประตูกันทำไมครับ โซฟามีไม่นั่งกันเหรอ
ขอโทษค่ะ
เล่าใหม่ครับ
มันทางสี่ตระกูลนะครับด้วยจำนวนคน กับกำลังใจจะไม่ไหวครับ กับการที่มาเจออะไรแบบนี้ ทางเทียสก็เลย สั่งวิสทีเลียครับให้เข้ามาช่วยเหลือ โดยมีข้อแม้ว่าห้ามถอย แล้วก็ห้ามขอยอมแพ้ถ้าขอยอมแพ้จะโดนค่าปรับ100
ครับ ครับ
ล้าน
ครับ แล้วทีนี้เขาก็มาขอจบกันใช่ไหม
แต่ถ้า
ขอจบปัญหากันทางฝั่งของ
เหมือนจะ เหมือนจะไม่ได้ขอเหมือนทางเทียจะนี่นะครับขอยุติชั่วคราวครับส่วนเรื่องเหตุผลยังไม่ทราบครับอาจจะต้องรอคุยกับที่ปรึกษา
ฝั่งใคร
แต่ว่าเหมือนยังไม่ได้ยอมครับแต่แค่อยู่ให้ยุติไว้ก่อนรอทางเดอะไวท์เฮาส์มา เรามาคุยกับทางเดอะไวท์เฮาส์อีกทีหนึ่งครับ ว่าจะเอายังไงต่อ กับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ครับ
ขอยุติชั่วคราว เดี๋ยวเชิญคุณเล่าครับคุณวิทยเลีย
ค่ะเบื้องต้นจากการที่ไปสังเกตการณ์สตอรี่ในฐานะ
เดินเข้ามาใกล้ผมหน่อยสิ
ใกล้พอไหมคะ
ใกล้อีกก็ได้นะครับ ถ้าคุณต้องการ
ประมาณนี้น่าจะเหมาะสมกว่าค่ะ ได้ยินชัดใช่ไหมคะ
ได้ยินครับ
ค่ะเบื้องต้นจากที่วิสเทเลียไปสังเกตการณ์ในฐานะ TS อะค่ะ เราได้เล็งเห็นว่าจุดประสงค์ที่ส่ง 21 กับ I Don't Give ไปตีกันเนี่ยเพื่อกันไม่ให้เขาเป็นพันธมิตรกัน แต่ว่า ตอนไปสังเกตการณ์นะคะก็เห็นหลายๆเหตุการณ์ที่ สามารถจับผิดจับสังเกตได้ว่า
คุณพูดอะไรครับตอนเนี้ยผมฟังไม่รู้เรื่อง
เขา
พูดใหม่ครับ
คือทางเราได้มีการสังเกตว่า สองตระกูลที่คุณสั่งให้ตีกันนะคะจะมีการพันธมิตรกัน
คุณเอาอะไรไปสังเกตครับ
แล้ว
คุณเป็น TS ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
เป็นพันธมิตรกันเรื่องอะไรครับ
คือเขาควรที่จะตีกัน มากกว่าที่จะมาตีอีกห้าตระกูลหรือเปล่าคะ นั่นคือจุดประสงค์ที่ทาง White House ส่งให้21ไปตี I don't give ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งพอห้าตระกูลเข้าไปเกี่ยวเนี่ย การที่ หลังจากนั้นเนี่ยสองตระกูลนั้นก็เลยเลือกที่จะ พักรบกันแล้วก็มาตีห้าตระกูลแทนนะคะ เราก็เลยมองว่าจุดประสงค์มันเริ่มแบบว่าเพี้ยนแล้ว ก็เลยนำเรื่องไปยื่นเสนอกับทาง TS อะค่ะว่า เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ควรที่จะมีการพิจารณาใหม่ไหม
ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ครับ
ปรึกษากันห้าตระกูลค่ะ
ตั้งแต่เริ่มที่คุณสังเกตสิ ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้
ไม่มีใครเป็นพิเศษนะคะคือการที่มันคือการที่เราทุกคนเล่นแล้วก็สังเกตร่วมกันนะคะ จะให้ระบุตัวตนเขาไม่ได้เพราะว่าเวลาตอนเล่น story เนี่ยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันตอนเห็นนะคะ
ทุกคนที่คุณว่านี่มีใครบ้างครับ ทุกคนของคุณเนี่ย
อย่างที่บอกค่ะไม่สามารถระบุได้
ถ้าไม่ระบุได้แล้วคุณจะเอาเรื่องนี้ไปพูดคุยได้ไง
คือมันคือการฟังเสียงส่วนรวมอะค่ะเสียงข้างมากอะค่ะ
เสียงใครครับ
ของทุกห้าตระกูลเนี่ยค่ะ
ห้าตระกูลจากไหนครับ ในเมื่อคุณบอกว่าสารตั้งต้นคือเริ่มจากพวกคุณเองนี่ ตอนคุณเป็น The Syndicate
มันคือหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้วค่ะในการจับ
ผมถึงถามนี่ไงว่าใครเป็นคนต้นเหตุคิดเรื่องนี้ว่าเขาพันธมิตรกัน
หนูเองก็ได้ค่ะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับแล้วคุณเอาไปคุยกับใครบ้าง
ก็เจ้าหน้าที่ที่เป็น TS ด้วยกันค่ะ
ชื่อ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตช่วยพูดได้ไหมคะ
ไม่ได้ให้คุณพูด ผมฟังเขาอยู่ ถ้าคุณอยากพูดก็มาต่อแถว
เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่โยชิ เจ้าหน้าที่เจเจค่ะ
ไม่มีคุณนี่
แล้วก็หนูด้วยค่ะชบาแก้ว เจ้าหน้าที่ชบาแก้ว
ไม่มีคุณนี่มีแค่สองคนใช่ไหมครับคนไหนคือโยชิครับ
หนูค่ะ
งั้นคุณไปยืนข้างในครับยืนกับเจ้าหน้าที่เดอะซินดิเคทคุณชบาแก้ว เชิญคุณพูดครับคุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโยชิค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะจากการที่สังเกตก็คือเราไปเห็นว่าทาง21กับไอดอลมีการตีกันปกติเลยแต่แบบว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงที่ สี่ตระกูลเริ่มมีการเข้าไปตีกันมากขึ้นกับทาง21แล้วก็ไอดอล คือทั้งสองตระกูลเริ่มมีการเว้นระยะห่างกันไม่มีแล้วก็ ไม่ตีกันใช้คำนี้จะดีกว่าแล้วทางเราก็ได้ยินในช่วงที่แบบขับรถสังเกตการณ์ว่าอ่ะ ทางตระกูลสองตระกูลนี้จะไม่ตีกันถ้ามีทางสี่ตระกูลเข้ามายุ่งก็คือ
โอเคหยุดแค่นี้ก่อนครับ
ค่ะ
คุณ เลขาครับส่งคนไปล็อก พวกมันลงไปห้องใต้ดินให้หมดเลยครับ
ทางไอดอนกิฟต์ไวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ล็อกด้วยนะครับล็อกแขนล็อกขาด้วย
อ่ะ
ได้ครับ ไม่เข้าเวรไปไหมเนี่ยอืม
ทางเข้าครับ
โอเคงั้นก็เดี๋ยว
เราให้เขาให้ความร่วมมือเลยครับ
ให้เขาเดินแล้วกันเดี๋ยว
เชิญต่อครับ
หลังจากนั้นนะคะทั้งสองตระกูลก็เว้นระยะห่างกันแล้วก็หันมาตีทั้งสี่ตระกูลแทนแล้วก็หลังจากที่ตีกับสี่ตระกูลเสร็จสี่ตระกูลไม่ได้เข้ามายุ่งแล้วเขาถึงจะมีการตีกันอะไรแบบเนี้ยเป็นปกติ แต
อืม่
จะมีทาง หนึ่งตระกูลที่อาจจะมีการแบบชิดเชื้อกับตระกูลสีขาวแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเคยรู้จักกันมาอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบว่าเห็นว่าจอดรถคุยกันไม่ได้ตีกัน ก็เท่าที่เห็นในช่วงสังเกตของตอนที่เป็น The Syndicate ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ผมต้องการข้อมูลจากคุณผมสีเหลืองอะ
ผมขออันนี้ได้ไหมผมขอเข้าห้องเลยได้ไหมผมไม่โดนล็อกเลยไหม
คุณรู้ข้อมูลอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ค่ะเพราะว่าเพิ่งกลับมาได้2 วัน
คุณพูดอะไรผมไม่ได้ยิน
หนูบอกว่าหนูไม่รู้ค่ะหนูเพิ่งกลับมาได้2 วัน
ผมอยากฟังอะ ข้อมูล
ข้อมูลนะคะ
ใช่ครับ
หนูไม่รู้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะหนูเพิ่งกลับมา
ถ้าคุณไม่รู้ตระกูลคุณมีปัญหานะ คุณจะรู้ไหมครับ
เรื่องไหนคะ
เรื่องที่คุณรู้อะ
ก็รู้แค่ว่าเขาสั่งให้ตีหนูก็ตีสั่งให้พอหนูก็พอ ก็ไม่ได้อยู่ขนาดนั้นอ่ะ หนูต้องรู้จริงๆใช่ไหมคะ
สงสัยนะครับ
ไม่ได้สงสัยอะค่ะแค่ถาม
คำถามละ5 ล้าน อยากถามไหม
ไม่ถามแล้วค่ะ
งั้นก็พูดสิ่งที่ผมถามไป
ก็หนูกลับมาเขาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนใส่ชุดหมอหนูก็ไปเปลี่ยนพอเปลี่ยนไม่ถึง5 นาทีเขาก็ บอกว่าไม่ต้องใส่แล้วไปใส่ชุด TS ก็ไป TS พอใส่ชุด
คุณจะใส่ชุด TS แล้วคุณจะไปใส่ชุดหมอทำไมครับใส่ชุดหมอใส่ชุด TS แล้ว TS ไปไหนต่อครับ
ไปดูไฟท์ค่ะ
แล้ว ยังไงต่อครับ
เขาก็บอกว่าให้กลับไปที่เดิมไม่ต้องใส่แล้ว
แล้วใส่อะไรต่อครับ
ใส่ชุดตระกูลตัวเองค่ะ
อ้าวแล้วก่อนที่คุณจะได้ใส่เนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรเลยเหรอครับ
ก็เขาบอกว่าทาง
คุณโดนจูงเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้โดนจูง
แล้วคุณไปใส่โดยที่ไม่รู้เรื่องราวคุณจะไปเปลี่ยนได้ไงในเมื่อ
ก็เขาบอกว่าต้องเป็นหน้าที่ต้องแบ่งกันไปก็ต้องทำตามที่เขาบอกสิคะจะขัดคำสั่งทำไม
ใครสั่งคุณครับ
น้องในวอไงบอกว่าเป็นคำสั่ง
เนวอคือใครครับ
ในวอค่ะ
คุณขึ้นเสียงใส่ผมทำไมครับ
ไม่ได้ขึ้นเสียงแต่หนูกลัวคุณไม่ได้ยินเสียง
เลยแล้วมือหมดแล้ว
หนูขอโทษ
คุณเลขาใส่ ค่าขึ้นเสียงให้ผมหน่อยล้านหนึ่ง
เราต้องเข้าไปเป็นการ์ดก่อน
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะเชิญพูดต่อครับ ขอข้อมูล
ถ้าหนูเล่าไปหนูก็รู้แค่นี้ครับเขาบอกหนูก็ทำตามที่เขาบอก
น้องคนไหนบอกคุณครับ
น้องในวอ ชาบาแก้วครับ
คุณได้เป็นสารตั้งต้นเรื่องพันธมิตรไหม ขึ้นเสียงแล้วเหรอครับ
ไม่หนูตกใจค่ะหนูพันธมิตรอะไรคะ
ดูมีพิรุธนะครับคุณเนี่ย
หนูเหรอเพิ่งกลับมาหนูไม่รู้อะไรขนาดนั้นครับ
คุณบัญชาเขาดูมีพิรุธไหมครับคุณเนี่ย
เหมือนจะมีนะครับ
อ่ะงั้น ผมให้เวลาคุณยืนคิดตรงเนี้ย1 นาที ใครคือสารตั้งต้น ชบาแก้ว โออิชิ คุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโยชิค่ะ
อ๋อโยชิ ชบาแก้วโยชิ สองคนนี้ใครคือสารตั้งต้น
เรื่องอะไรคะพันธมิตรเหรอ พวกหนูไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวก่อนหน้านี้เยอะอะ
คุณอยู่ตระกูลเดียวกันถ้าคุณไม่รู้ผมจะใส่บิลคุณอีก3 ล้าน ผมให้เวลาคุณคิด1 นาที ตอนนี้กี่โมงครับคุณบัญชาจับเวลาเลย
ครับผม
ให้หนูชี้ตัวเหรอคะว่าใครเป็นสารตั้งต้น
ใช่ครับ
ถามเขาได้ไหมคะถามแบบหาข้อมูล
คุณมีคำถามกับผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณมีเวลาอีก40 วิ
ไม่ได้บอกว่าห้ามใช่ไหม
ผมไม่ได้ให้คุณถามผมบอกให้คุณยืนอยู่ตรงนี้ และให้คุณบอกว่าใครเป็นสารตั้งต้น กี่วินาทีครับคุณบัญชา
5 วิครับ
คุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณค่อยชี้ตอนเวลาหมด
หนูคิดว่าสองคนนี้น่าจะ
ผมไม่ได้คุณพูด ผมให้คุณยืนคิด ไม่ได้ฟังเหรอครับ
ฟังค่ะ
หมดเวลาแล้วครับ ใคร ชี้ครับ คุณยืนหลับเหรอครับ
ไม่ได้หลับค่ะแต่สองคนนี้ไม่น่ามีใครอ่ะไม่ใช่สองคนนี้อ่ะ
คุณไม่ได้ยินที่เขาพูดกับผมเมื่อกี้เหรอว่าเขาเป็นสารตั้งต้น
เขาบอกมีอยู่คนหนึ่งไม่ใช่เหรอคะเขามีสามคนนี่ค่ะ
สงสัยเอาไปอีก 1 ล้านครับคุณเลขา คุณจะชี้หรือคุณจะถาม ผมให้คุณตอบอีกรอบหนึ่ง เชิญชี้ครับ สองคนเนี้ย คนไหนครับ
ชาบาก็ได้ครับ
คุณรักโยชิมากกว่าชบาเหรอครับ
เลือกทางไหนหนูก็เจ็บหนูก็โดนอยู่ดีครับหนูชี้โยชิก็บอกว่าหนูรักชบามากกว่า
เชิญไปนั่งได้แล้วครับ
ชี้ ขอบคุณครับ
สรุปคือคุณหยุดพักกันเพราะอะไรนะครับ คุณทั้งสองคนเชิญด้านหน้าเลยครับ
จุดประสงค์หลักๆก็คือทางเราเห็นว่าอยากที่จะให้สองตระกูลตีกันมากกว่าค่ะมากกว่ามาโฟกัสที่เรา
แล้วคุณเลยลงมือไปช่วยเขา ยื่นมือไปช่วยเขาเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่มีการช่วยเหลือค่ะ
อ้าวแล้วสี่ตระกูลที่ลงไปช่วยนี่คือใครครับ
เป็นการเข้าไป support ทั้งอีกทั้งสี่ตระกูลด้วยค่ะเพราะว่ามันมีหนึ่งตระกูลที่ส่งเข้าไปตีใช่ไหมคะแต่ว่าเขามีการถอนตัวออกไปจากการที่มีการส่งเข้าไปนั้นค่ะ
แล้วหยุดได้ยังไงนะ ขออีกที เพราะว่า
หยุดได้ยัง
ซินดิเคตสั่งคุณเหรอ
หมายถึง
หยุดมีปัญหากับพวกเขาได้ยังไงครับ พักชั่วคราวนี่คือพักยกคุณคิดว่าคุณเตะบอลกันอยู่เหรอครับหรือว่ายังไง
ทางเราอยากให้ทาง TS แล้วก็ White House พิจารณาจุดประสงค์ที่ส่ง ทุกตระกูลมาตีอะค่ะ
อืม หยุดมันหยุดยังไงมันหยุดได้ยังไง ผมอยากรู้ว่ามันหยุดตั้งแต่วันไหนเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานค่ะตอน2 ทุ่ม
สาเหตุ
อาจจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรที่ support ทั้งอีกทั้งสี่ตระกูลที่ไปเล่นด้วยค่ะเนื่องจาก ทั้งสี่ตระกูลได้มีการพูดคุยกันว่าอาจจะไม่เพียงพอต่อการที่เข้าไปเล่น story เพราะว่าของที่ต้องใช้เล่นก็อาจจะมีอยู่ระดับหนึ่ง
เรื่องทรัพยากรไม่น่าจะเป็นปัญหานะเพราะว่าผมก็ให้เขา support ว่าคุณเต็มที่นะ เรื่องทรัพยากรไม่น่าใช่ข้ออ้าง
ถ้าอย่างนั้นทางเราขอถามทาง White House ได้ไหมคะว่าจุดประสงค์ที่ส่งทางตระกูล21ไปตี I don't give เนี่ยคืออะไรคะ
มันก็ เป็นเรื่องของพันธมิตรนี่ครับที่พวกคุณ หรือว่ามีคนอื่นแจ้งเข้ามา
ใช่ค่ะ แล้วจากการที่เล่น story มาเนี่ยทางห้าตระกูลเล็งเห็นว่ายิ่งถ้าห้าตระกูลยังตีอยู่เนี่ยมันยิ่งทำให้สองตระกูล I don't give กับ21ไม่ตีกันเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันผิดจุดประสงค์ไปมากเลยก็เลยลองนำเรื่องไปยื่นกับทาง
อืม
TS ดูให้พิจารณาค่ะ
พิจารณาว่าให้คุณลงไปช่วยหรือว่ายังไง
พิจารณาว่าให้ทางสองตระกูลตีกันก่อนไหมแล้วตระกูลที่ชนะก็ค่อยโดนห้าตระกูลค่ะ แต่ทีนี้เราก็มาคิดอีกมุมหนึ่งว่า
อืม ครับ
แล้วทีนี้ทางตระกูล21เนี่ยผิดอะไรเขาถึงโดนห้าตระกูลด้วย เพราะว่าเขาแจ้งมาว่าทาง TS กับทาง White House ก็เป็นคนส่งเขาไปตี I don't give ไม่ใช่เหรอคะ
แล้วคุณไปทำร้ายไอดอนทำไมครับในเมื่อผมสั่งให้พวกคุณไปทำแค่21สี่ตระกูลที่คุณ โดนส่งไป
ทางเราไม่ทราบค่ะว่าทำแค่ 21
ไม่ทราบแล้วคุณลงไปได้ยังไง
ไม่มีการแจ้งนะคะว่าทำแค่21
ไม่ได้มีการระบุที่ชัดเจนนะคะ
อ้าวแล้วคุณไปบอกเขาว่าพันธมิตรคุณเป็นคนตั้งสารตั้งต้นว่าเขาพันธมิตรกันเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากให้เขาพันธมิตรกันคุณก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสินั่นมันเป็นความคิดของพวกคุณไม่ใช่เหรอครับ ในสิ่งที่พวกคุณคิดตั้งแต่แรกและคุณนำเรื่องมาส่งเข้าห้อง The Syndicate เนี่ย จุดประสงค์ของพวกคุณคือต้องการไม่เห็นเขาพันธมิตรกันถูกต้องไหม แล้วทีนี้ถ้าคุณเข้าไปร่วม
ถูกค่ะ
วงกับเขาเนี่ยแล้วคุณไม่เลือก ตระกูลใดตระกูลหนึ่งที่คุณจะไปทำร้ายหรือว่าไปตีเขาเนี่ย มันจะยกเลิกพันธมิตรยังไงอะ
ที่เราเข้าไปช่วยแล้วทำตีทั้งสองตระกูลเนี่ยเพราะมันเป็นคำสั่งค่ะ
คำสั่งอะไรครับผมถามว่าพวกคุณเป็นคนตั้งศาลตั้งต้นพวกนี้ขึ้นมาแล้วคุณยื่นเรื่องเข้า The Syndicate แล้วคุณก็เข้าไปช่วยกับสี่ตระกูลที่เหลือ แล้วทำไมคุณถึงไม่นำ ให้สี่ตระกูลนั้นเลือกตระกูลใดตระกูลหนึ่งก่อนทำไมคุณถึงเข้าไปตีทั้งสองตระกูลผมไม่เข้าใจ
อ่า การที่เรายื่นเรื่องอะค่ะเราเพิ่งมายื่นเรื่องเมื่อวานค่ะไม่ใช่ตอนที่เราตัดสินใจเข้าร่วม
คุณเข้าร่วมคุณบอกว่าคุณเป็น The Syndicate อยู่แล้วคุณไปเห็นเล็งเห็นว่าเขามีการพันธมิตรกันคุณเป็นคนพูดกับผมเมื่อกี้ทั้งสองคนคุณยืนยันทั้งสองคนเลย
เราเล็งเห็นแล้วเราก็สังเกตการณ์ค่ะ แต่เราไม่ได้ตั้งข้อสงสัยอะไรไปมากกว่านี้เพราะว่าต้องมีหลักฐานมากพอ
ผมให้คุณฟัง
เรา
ยังไม่ได้คุณตั้งคำถามผมบอกคุณเนี่ยสิ่งที่ผมยืนฟังคุณมาทั้งสองคนเนี่ยข้อมูลตรงกันเป๊ะ ในเมื่อคุณมองเห็นว่าเขาเนี่ยพันธมิตรกันทั้งสองตระกูลแล้วทำไมคุณถึงเลือกที่จะตีทั้งสองตระกูลทำไมคุณไม่เลือกตระกูลใดตระกูลหนึ่งก่อน ถ้าคุณเลือกตีทั้งสองตระกูลเท่ากับว่าคุณก็เปิดให้เขาเข้าพันธมิตรกันได้โดยอัตโนมัติสิครับ คุณไม่ได้คิดเลยเหรอครับคุณมีแต่ คำสั่งในสมองคุณมีแต่เรื่องจะตีจะตีอย่างเดียวเลยเหรอครับไม่คำนวณเลยเหรอครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอะ ผมสั่งสี่ตระกูลไป ทำ21ไม่ใช่ทั้งสองตระกูลที่เขาจะโดน I don't give ก็ยังอยู่ใน ขอบเขตของ21อยู่ดีตระกูลเดียวและสี่ตระกูลที่เหลือตี21ถ้าคุณเข้าไปคุณก็ต้องตีแค่21ไม่ใช่ตีทั้งสองตระกูลแต่นี่คุณบอกเขาเป็นพันธมิตรกันและคุณก็ยังมาบอกว่า เขาเหมือนจะพันธมิตรกัน ทีนี้คุณก็เลยนำสี่ตระกูลเข้าไปตีทั้งสองตระกูลเลยแล้วมันไม่ใช่สารตั้งต้นจากพวกคุณได้ยังไงในเมื่อคุณเป็นคนเปิดทางให้มันเป็นสารตั้งต้นในการร่วมมือกัน
ขออนุญาตนะคะแต่จากกรณีที่แจ้งให้ไปตีในกรณีของ story นี้เขาแจ้งว่าให้ตีทั้ง21และ I don't give a fuck นะคะ
ก็คุณเป็นคนยื่นเรื่องเข้าไปไงผมถามคุณเนี่ยว่าคุณเนี่ยก่อนที่คุณจะไปเข้าร่วมเนี่ยคุณไม่ได้มีการคำนวณเลยเหรอว่าคุณจะทำอะไรยังไง หึ
ถ้าให้พูดกันตามตรงการที่วิสทีเรียตัดสินใจเข้าร่วมเพราะว่าอยากที่จะปลดหนี้ค่ะ แต่ในส่วนของการที่พวกหนูมีการสังเกตการณ์ในตอนที่ยังปฏิบัติหน้าที่เป็น The Syndicate อะค่ะ มันคือในส่วนของบุคคลของพวกหนูเองที่ไปเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลค่ะ
เรารับ feedback ต่างๆต่างๆมาจาก บุคคลภายในตระกูลเราว่า feedback แต่ละพื้นที่เป็นยังไงค่ะแล้วก็รายงานตามสถานการณ์แล้วก็สิ่งที่พวกเราเห็น
คุณเป็นคนเนี่ยผมก็ยังพูดอยู่เนี่ยว่าพวกคุณเนี่ยเป็นคนคิดสารตั้งต้นพวกเนี้ยว่าเขาพันธมิตรกันเนี่ยแต่คุณก็ยังเลือกที่จะเปิดทางให้เขาเข้าร่วมพันธมิตรกันอยู่ แล้วมันจะเลิกพันธมิตรกันได้ยังไงในเมื่อคุณไม่ได้เล็งแค่ไปที่ตระกูลเดียวคุณเล็งไปที่สองตระกูลนั้นที่เขามีปัญหากันอยู่ คุณเป็นคนเปิดทางให้เขาพันธมิตรกันเองแล้วคุณจะไปโทษเขาได้ไงว่าเขาพันธมิตรกัน ตอนเนี้ยก็ในเมื่อคุณเล็งเห็นว่าเขาพันธมิตรกันเนี่ย คุณก็เลยตีทั้งสองตระกูลเลยเหรอ แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นผมผมก็คงจะร่วมพันธมิตรกับ ศัตรูที่ผมตีอยู่อะ ถ้าเป็นคุณคุณก็คงจะทำอะ ในเมื่อคุณไม่ได้เลือกใครอย่างใดอย่างหนึ่งอะ
ก็อย่างที่แจ้งค่ะยังยืนยันคำเดิมว่าการที่เราเล็งเห็นตัวต้นเรื่องของการพันธมิตรเนี่ยเป็นแค่การคาดเดาส่วนบุคคลค่ะแต่ใน part ของตระกูลเราเข้าไปตีสองตระกูลเพราะว่าเป็นคำสั่งค่ะ เขาแจ้งมาแค่นี้จริงๆค่ะว่าให้ตีสองตระกูล
ถ้าคุณไม่เอาเรื่องไปแจ้ง
ไม่ได้ให้ตีแค่21
ถ้าคุณไม่เอาเรื่องเข้าไปแจ้งเขาจะสั่งคุณได้ไงอะ
เรายังไม่เคยแจ้งเลยค่ะ
อ้าวเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไร
หมายถึงตอนที่ตัดสินใจเข้าร่วมอะค่ะไม่เคยพูดเรื่องของการพันธมิตรกันเลย มันเป็นข้อสงสัยที่ทาง TS มีอยู่แล้วก่อนที่พวกหนูจะเข้าไปเป็น The Syndicate อีกค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณไปยืน ซ้ายมือเลยครับ เดี๋ยวผมขอคุยกับ ที่ปรึกษาผมก่อน